อันนี้ก็กำลังจะทานผัดสะตอหมูกรอบนะคะ เป็นสูตรแบบว่า เป็น ไอ้นี่สูตรกะปิเราชอบทานแบบว่ามันจะมีแบบว่าพริกแกงกับกะปินะ แต่เราชอบทานแบบว่า ชอบทานกะปิ นี่เขาห่อพลาสติกมาด้วยอ่ะ <laughs> พวกความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ก็ ใช่เก็บ อันนี้ก็เป็น น้ำมะพร้าวมาทีไรนี่คือต้องสั่งแบบเป็นสตอ หมูกรอบผัดกะปิ นะแล้วก็นี่น้ำมะพร้าว ต้องแบบว่า สั่งน้ำมะพร้าวทานตลอด นี่นะผักเขาก็หุ้มไอ้นี่มาด้วยนะ หุ้มพลาสติก อร่อย ทานแล้ว <laughs> หัวลมเขาเปิดพัดลมมาแบบแรงเลยอ่ะ เดี๋ยวลองทานเป็นไง เนี่ย ละทานร้านประจำ ร้านอยู่แถวนู้น หมูกรอบเขากรอบ คือเราเมื่อก่อนเราทานเผ็ดรสจัด แต่พอดีช่วงนี้เราทานแล้วมันไอ้นี่ไง ช่วงนี้เราลดความเผ็ดลงอะไรเงี้ย เวลาเราไปสั่งเราก็ต้องบอกเขาว่า เผ็ดน้อย แต่เขาให้เยอะนะ70จานนี้70 บาทเนาะถ้าเป็นสตอมันก็ราคานี้อยู่แล้วล่ะสตอมันจะราคา สูงกว่า อาหารอย่างอื่นนะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะผัดเป็นผัดพริกแกงแต่ของเราชอบสูตรกะปิ เพราะว่าเราเคยไปอยู่สุราษฎร์ แล้วเรา ตอนแรกเราทานสตอไม่เป็นหรอก พอเราย้ายไปอยู่สุราษฎร์แล้วก็ทานสตอโห ทีนี้ก็ชอบ ก็สั่งทานตลอดเลย แล้วแม่เราเขาชอบผัดแบบเป็น สูตรแบบว่าผัดกะปิไง แต่ว่า เรารู้สึกว่าเขา เค็มไปนิดนึงคือถ้าเขาลดความเค็มมันจะอร่อยมากเลยแต่มันเค็มมาเค็มโดดไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เอา คือเราไม่ชอบอาหารที่ว่า มันเค็มมากอ่ะ เราชอบที่ว่าเค็มนิดนึงอะไรเงี้ย แต่บางคนเขาก็ เราคิดว่าที่เขาใส่เค็มเพราะว่าเผื่อคนที่ชอบทานเค็มด้วยไง จริงๆเราควรจะสั่งเขาว่า เผ็ดน้อยถ้าเราไม่กินเผ็ดนะเผ็ดน้อยเค็มน้อยนะลืมสั่งไปเมื่อกี้บอกว่าเค็มน้อยๆเผ็ดน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวถ้ามันอันนี้เราค่อยมาเติมพริกน้ำปลาก็ได้นะมันมีพริกน้ำปลาให้เติมด้วยไงถ้ามันรสชาติไม่นี่นะ เพราะว่าบางทีก็บอกก็ได้บอกเขาก็ได้ว่า เผ็ดน้อยเค็มน้อยเพราะว่า ถ้าเผื่อว่าเขาทำมาแล้วเนี่ยเราก็ไอ้นี่ไม่ได้แล้วเนาะแก้ไขไม่ได้แล้วนะแต่ถ้าเขามันถ้ามันจืดไปเราก็ยังเติมพริกน้ำปลาได้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวที่หลังเราสั่งแล้วเราจะบอกว่าเผ็ดน้อยกับเค็มน้อย เราจะไม่ค่อยชอบอะไรจัดๆอะคือชอบแบบว่า หวานก็หวานน้อยเค็มน้อยเปรี้ยวน้อยอะไรแบบว่ากลางๆไม่ถึงกับจัดอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม แต่ถือว่ารสชาติใช้ได้เลยหมูกรอบเพราะบางทีเราไปบางที่อะหมูไม่ค่อยกรอบแต่อันเนี้ยกรอบ คนก็สั่งร้านนี้เยอะ แล้วก็ คือแถวนี้บางร้านก็แบบอย่างร้านส้มตำตรงหัวมุมนี้คนก็สั่งเยอะมันต้องต่อคิวอย่างเงี้ยนะร้านตรงเนี้ย ร้านอะไรอะ สารพัดตำ คนก็สั่งเยอะอะไรอย่างงี้ อืม แต่ว่าเราว่ามันเค็มตรงกะปิอะถ้ากะปิมันจะเค็ม แต่บางคนเขาอาจจะชอบรสเค็มๆแบบนี้ก็ได้ แต่เราแบบว่าเราชอบแบบเค็มน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาอาจจะทำรสเหมือนรสคนทั่วไปทานไง แต่เราแบบ เราชอบทานเค็มน้อย หวานน้อย แล้วก็เปรี้ยวน้อย เผ็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ย ปกติเมื่อก่อนทานเผ็ดเผ็ดจัดแต่พอดีมันไอ้นี่ไง เออเราเปลี่ยนมาทานแบบอะไรแบบที่มันไอ้นี่ลง น้ำมะพร้าวก็หวานไป คือเราอะเราอย่างงี้นะ ถ้ามันหวานไปเราจะเติมน้ำเข้าไปอีก เออ อันนี้หวานไปเราก็เลยเอ๊ยเดี๋ยวเติมน้ำเข้าไปอีก มันจะได้ไอ้นี่เจือจางเนาะ อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ค่อยชอบหวานจัดๆเนี่ยเราจะเติมน้ำ อย่างอาหารแบบที่มัน แบบเปรี้ยวไปเค็มไปอย่างเงี้ยเราก็จะเติมน้ำเข้าไปอีกนะ แต่บางคนที่เขาทานด้วยเขาบอกเฮ้ยอย่าไปเติมเดี๋ยวมันเสียรส เราก็เลยเติมในชามของเราแหละ ตักมาแบ่งแล้วก็เติมในชามเราอะไรอย่างงี้นะ เนี่ยเติมน้ำไปแล้วให้มันไอ้นี่หน่อย บางทีเติมน้ำไปมันก็พอดีนะ คนอื่นเขาก็มานั่งทานกันนะ เราก็มานั่งถ่ายคลิป สาวโสดมานั่งทานอาหารคนเดียว นี่ยังทานไม่เสร็จเลย <laughs> เดี๋ยวทานสักพักหนึ่งจะไปเดินซื้อของแถวนี้แล้วนะ แถวนี้มันก็มีของเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ